เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะทุกคน เออ ก็เรียกได้ว่า ช่วงนี้เนาะในกลุ่มของอ่าเวยป๋อจีน แล้วก็รวมไปถึงกลุ่มวีแชทจีนในช่วงนี้อ่ากำลังให้ให้กับ อ่าข่าวสารของเกมเกมนี้นะ เออ ไม่รู้ว่าพวกพี่แกนี่ไปขุดมากันได้ยังไงนะ เออ เพื่อหลายๆคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะ เออ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาอัปเดตกันนิดนึง เออ ก็นี่เลยนี่เลยก็จะเป็นการ collab กับอันนี้นะ เออ ถังซาน collab กับอ่าฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เออ นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นการ collab กับหวังหลินนั่นเองนะ เออ แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่า อ่า เป็นการ collab ในที่นี้มันการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า นี่ ผมมีภาพแบบ หลายอย่าง เออ แจกแหล่งหลายสำนัก เออ นี่ นี่ ผมขึ้นให้ดู นี่เลย นี่เลย นี่เห็นปะมันก็จะแบบมี มีทั้งแบบมีทั้งเป็นโลโก้ แล้วก็มีทั้งแบบแคปจากหน้าจอ อันนี้ก็ไม่แบบไม่รู้จริงหรือเปล่านะ เออ ก็เรียกได้ว่ามันมีหลายสำนักมากๆสำหรับข้อมูลในส่วนตรงนี้นะ อ่า แล้วก็ collab จริงไหม อันนี้ก็ยังไม่มี การการันตีแต่อย่างใดเนาะ เรียกได้ว่าเป็นการลือๆกันมากกว่า อ่า แต่ถ้าเกิดว่ามันมี collab มาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ เพราะว่าเกมเกมนี้มันเคย collab กับอนิเมะมาแล้วรอบหนึ่งนะ อ่า เผื่อใครไม่รู้เนาะ เออ ก็นี่เลยนี่เลย นี่ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวละคร collab นะ นี่ นี่เลยนี่เลย คือถ้าเกิดว่าตัวละคร
想探寻。
collab มันเข้าในเซิร์ฟเวอร์อ่ะ คือเซิร์ฟอื่นจะไม่มีนะ อย่างเช่นเซิร์ฟไทยก็ไม่มี แต่มันเคยเข้ามารอบหนึ่งแล้ว แล้วผมก็ไม่ได้จับจองกันเอาไว้ด้วย นี่เลย นี่ ตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่มาจากในอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งนะ เออ แต่ตอนที่มาเนี่ยผมสุ่มไม่ได้เว้ย เสียดายมากเลยอะคือแล้วหลังจากนั้นก็คือผมไม่มีโอกาสได้มันอีกแล้ว คือมันมันมันมีโอกาสออกออกจากในนี้อยู่นะ ผมว่าเหมือนผมเคยเห็นในที่สุ่ม เอ เอส อาร์ อยู่อยู่ละมั้งนะ แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันมันยังมีอยู่ไหมนะ ผมผมได้ดองเอาไว้หรือเปล่าวะ ที่สุ่มไอ เอ เอส อาร์ เนี่ย อืม ปกติผมไม่ค่อยได้กดใช้ เอ เอส อาร์ เท่าไหร่นะ เออ อ๋อไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเหมือนผมเคยเห็นว่ามันจะมีอยู่ มันจะมีที่สุ่มบางบางอันน่ะ ที่แบบว่ามันมันพอจะมีนะ อันนี้มันน่าที่อ๋อนี่อันนี้มันเป็นที่เลือก ถ้าเป็นที่เลือกน่าจะไม่มีมั้ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่สุ่มมันเหมือนจะมันมี อ่าเดี๋ยวผมขอหาก่อน อันนี้ก็น่าจะ อ๋อ อันนี้เป็น ที่เลือกนะ อ่า เลือกตัวละครที่เรายังไม่มีได้ อันนี้มันน่าจะเป็น อ่า ล็อกอินครบตามกี่กี่พันวันนี่แหละ อ่า งั้นผมเลือกทางเฉินแล้วก็ลั่น เออ เลือกไปเลย นี่
我自地狱而
แต่ผมจำได้ว่ามันถ้าเกิดว่ามันเป็นที่สุ่มอ่ะมันเหมือนมันจะมีอยู่นะ มันเหมือนกับว่ามันมันมีโอกาสได้เฉยๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่เลือกอ่ะมันน่าจะไม่มีนะอ่า
地狱。
เมื่อเท่าที่ผมจำได้แล้วเนาะ อืมมันมี เหมือนอ๋อนี่นี่นี่ไงที่สุ่มที่สุ่ม เอออ๋อที่สุ่มก็ไม่มีแล้วหรอเดี๋ยวนี้ พอดีว่าผมดองเอาไว้หลายอันมากๆเลยนะ <laughs> เนี่ยผมมีเป็นสิบสิบอันเลย แต่ดองเอาไว้ไม่ได้เปิดนะ อ๋อมันเหมือนจะไม่มีแล้วอ๋อแสดงว่าก็ไม่น่าจะมีโอกาสได้ละเออถ้าถ้าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เห็นปะสังเกตว่ามันมันจะไม่มีละ งั้นการ collab ในครั้งเนี้ยผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะเออเพราะว่าเกมนี้มันก็เคย collab มาแล้วรอบนึงแต่ก็ น่าจะนานมากๆแล้วมั้งเนาะน่าจะเป็น collab ช่วงนู่นเลยอะ ช่วงตอนเสี่ยวอู่มาเลยเหรอมั้งนะ เสี่ยวอู่ไอ้นั่นอะเสี่ยวอู่อาวุธลับเลยอะก็น่าจะหลายปีแล้วละมั้งเออแต่ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะผมเองก็จำไม่ได้แต่เกมเกมนี้ผมมาเล่นช่วงอันนี้เล่นช่วงที่ตัวละครเสี่ยวอู่อาวุธลับมาเลยเออแล้วก็ตามมาด้วยเป็นเทพเก้าสีสันเนาะหลงหลงเออ นี่เลย ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันกันเรื่อง collab กันก่อนเนาะก็อ่ะถังซานอ่ะเออถังซานอ่ะมันเป็นตัวละครอันนี้ใช่ปะมันเป็นมันเป็นสองเทพเนาะแน่นอนว่าในเรื่องฝืนลิขิตฟ้าน่ะมันก็มีร่างเทพเหมือนกันเว้ย <laughs> เออ นี่เลยมันก็จะเป็นร่างเทพสองดาวนั่นเองเออแต่ปัจจุบันในอนิเมะน่าจะเป็นร่างเทพสามดาวละอ่า แล้วก็ร่างเทพนี้มันก็น่าจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆของถังซานน่ะมันจะเป็นเทพสมุทรกันนี่ใช่ปะเทพสมุทรกับเทพซิวโหลเนาะก็จะเป็นสีแดงกับสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะเออแต่ของวังหลิงก็เหมือนกันเออของวังหลิงก็จะเป็นร่างสีฟ้าฟ้ากับสีแดงๆอ่ามันเหมือนกันเพราะว่ามันจะเป็น ดวงดวงดวงตะวันกับดวง ดวงจันทร์อ่ามันจะเป็นพระจันทร์กับพระจันทร์เอ้ยไม่ใช่ดวงอาทิตย์กับพระจันทร์เออแล้วก็รวมร่างกันมันก็จะเป็นร่างครึ่งๆเหมือนกันนะเออมันคล้ายๆกับถังซานเลยไม่รู้ว่าตัวละครที่มาถ้าเกิดว่ามันจะมานะนะอ่าต้องย้ำนะว่าถ้าเกิดว่ามันจะมา ไม่รู้ว่ามันจะเอาร่างไหนมาหรือว่าจะเป็นร่างหัวขาวปกติแต่ถ้าเกิดว่าอุตส่าห์จะ collab กันทั้งทีก็ควรเอาร่างเทพมาให้เราจับจองกันน่าจะดีกว่านะเออเพราะว่ายังไงมันก็มาเพียงแค่ตัวเดียวนะ เออแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าถ้าเกิดว่ามันมาแล้วอ่ะไม่รู้ว่าจะเป็นตัวละครระดับอะไรแต่ส่วนใหญ่ตัวละคร collab ก็น่าจะแบบเป็น เอส เอส อาร์ บวกไหมอืมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของเก่าของเก่ามันเป็นแค่ เอส เอส อาร์ นะนี่ อ่ะตัวเนี้ยมันเป็นแค่ เอส เอส อาร์ นะ เพราะว่าในยุคในยุคนั้นรู้สึกว่า เอส พี มันจะยังมีแค่ถังเฉินมั้ง มันมันมันยังไม่มีระดับ เอส เอส อาร์ บวกเลยอะในยุคนั้นนะนะเออทางผู้ผู้พัฒนาเขาก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าจะเอาระดับอะไรเข้ามาก็เลยแบบเอาน่าจะเอาเป็นระดับ เอส เอส อาร์ มาก่อน แต่อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะอืมแต่คิดว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น collab ก็ควรจะเอาเป็นตัว เอส เอส อาร์ บวกน่าจะดีกว่า เพราะว่ามัน เอส เอส อาร์ บวกอย่างน้อยก็มีตัวละครที่แบบว่ามันพอยังเอาไปเล่นได้นะ แต่ถ้าเกิดเราเป็น เอส เอส อาร์ ในยุคนี้คิดว่าไม่น่าจะมีตัวละครไหนที่แบบว่าเอาไปเล่นได้แล้วละมั้งนะ เออ ส่วนใหญ่ก็แบบมีแต่ตัวเก่าๆพวกเนี่ยมังกรขาวม้าน้ำอะไรพวกเนี้ย อืม แต่ปัจจุบันนะถ้าเกิดว่าเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนมันก็มีตัวละครแทนตัวละครเหล่านี้ได้หมดแล้วนะ เออ แต่ในทางกลับกันก็คือถ้าเกิดว่าเป็นตัว เอส เอส อาร์ บวกก็จะมีจะมีเป็นเนี่ยเต่าอย่างเงี้ย มีถังหญ้าอย่างเงี้ยที่แบบว่ายังพอใช้ได้เซียวๆอย่างเงี้ย เออ คิดว่าถ้าเกิดว่ามาเป็น collab ก็น่าจะขอเป็น เอส เอส อาร์ บวกน่าจะดีกว่า แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะว่าข้อมูลในที่นั้นมันก็ยังเป็นแค่ข้อมูลที่เขาอ่าลือๆกันอยู่ในกลุ่มจีนนะอ่ามันยังไม่ได้ confirm แต่ก็มันก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะว่า เพราะว่าทางตัวเหมือนทางตัวเกมเขาทำเป็นโลโก้หลุดออกมาหรือเปล่านี่ผมเองก็ไม่ชัวร์นะหรือว่าเป็นภาพตัดต่อก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่ามันมีหลายสำนักมากๆเลยที่แบบว่าแจ้งข่าวนี้มานะ จริงๆผมเองก็ตกตกใจอยู่เหมือนกันที่แบบว่ามันมีการ collab อะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ยังไม่ชัวร์เดี๋ยวก็รอติดตามกันต่อไปก็ได้นะว่า collab เนี้ยมันจะมาจริงหรือเปล่า เออ แต่ถ้าเกิดว่ามาจริงเราก็แน่นอนนะว่าเตรียมเพชรเตรียมตัวกันให้พร้อมนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพลาดครั้งนี้ไปแล้ว มันจะไม่มีมาอีกรอบนึงแล้วนะ เออ ยังไงก็ควรที่จะเก็บเอาไว้สักหนึ่งตัว เพราะมันมาแค่ตัวเดียวอยู่ละ เออ หรือเผื่อมันจะมีงานฉลงฉลองชงโคโลบงโคโลโบอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ ก็โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายเจ้านี่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ